สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม แล้วก็วันโดคัง Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตู้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ของ videl นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยคือตู้ดักดีๆตู้หนึ่งเลยนะ สำหรับใครที่ไม่อยากเปิดเธอก็ข้ามไปได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมอยากเปิดนะ เพราะว่าตู้ discount ทุกตู้แม่งคุ้มมากๆสำหรับผมนะ คือมันคุ้มมากๆเลยนะครับผม งั้นเราไปดูตัว feature กันก่อนนะครับผมว่าหน้าตู้มีตัวอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลย videl ใช่แน่นอนว่ามี videl อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งถามว่าเธอดีไหมดีมากนะครับเพราะเป็น leader ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมี unit skill อีกนะ unit skill เนี่ยคือดีอีกต่างหากนะครับผมอ่ะต่อไป โกเทนผมบอกเลยว่าโกเทนคิดตัวนี้เนี่ย ดีเป็น support ของ Gifted Warrior นะครับผมเอาจริงๆคือเป็นตัวข้างตู้ที่ดีมากนะครับตัวนี้ ต่อไปโบแจ็คเป็น leader ของ Space Traveling Warrior ซึ่งผมอยากได้เขามาก เพราะผมจะได้เอาเขาไปลง Super Battle Road ต่อนะครับผม ผมต้องการเขามากที่จะเอาไปลง Super Battle Road อยากได้มากเลยนะครับผม แล้วก็ตัวดีอย่างโกฮัง โกฮังตัวนี้ผมยังไม่มีติด ID ซึ่งมันดีมากๆ ผมบอกเลยว่าควรมีสักตัวใน ID นะครับผม ต่อไปทรังแน่นอนทรังตัวนี้ยังใช้การได้นะครับผม stack defense เก่งมากนะฮะอ่ะสามารถตัวนี้ก็ เฉยๆนะสำหรับผมตีแรงเฉยๆแค่ตีแรงอ่ะไม่ได้ถึกเลยเลย แค่นั้นเองโกคูแบ็กตัวนี้นะครับผมพอเปลี่ยนร่างแล้วเขาจะ stack defense ได้นะครับถึงว่าดีมากถึงยังไม่เปลี่ยนร่างก็ stack defense ได้นะ ก็ยังเป็นตัวละครดีตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะตัวหน้าตู้ก็มีแค่นี้นะครับผมซึ่งดีทุกตัว ส่วนตัวผมไม่อยากได้ซามะตัวนี้ ผมไม่อยากเอาเขานะครับ เพราะเขาผมไม่ค่อยเล่นเขาเท่าไหร่หลังจากเนี้ย คือเขาอ่อนมาก ผมไม่อยากได้เขาเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวทรังตัวนี้ยังได้นะครับตัวคูแบ็กตัวนี้ก็ยังได้นะฮะได้มาหมดเลยนะครับผมคือหน้าตู้อะยกเว้นตัวอะไรก็ได้ยกเว้นซามัตสุแค่นั้นแหละ งั้นเราไปเริ่มกันเปิดกาชาตู้ videl กันเลยนะครับผมไป let's go โอ้โห โอเค full family นะฮะ มากันเป็นครอบครัวขนาดนี้ จะเกลือไหมจะยัดหนึ่งคือแบบไหนวะเนี่ย ไม่แตกนะครับผม หวังยากๆนะฮะ อันนี้หวังยากอยู่ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม โบแจ็คนี่อยากได้มากเลย นี่ไม่ใช่ videl นี่มันแพงเดล ไม่ใช่ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ตัวอย่างเกลือนะครับผม <laughs> ไม่อยากได้เลยนะ ไม่อยากได้เลย แต่อย่างน้อยตู้นี้มันก็การันตี SR นะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน SSR นะครับผมมันการันตีเฉยๆอ่ะไปต่อตัวติดต่อไปกันเลยนะฮะ เวจิต้าฟิลไหมฟิลไหมฟิลไหม โอ้my number one น่ะเอาเว้ย มา มาเว้ยเวจิต้าให้โชว์พลังของนายให้ฉันเห็นหน่อย videl มา videl มาคือจบเลย โกฮังก็ได้โกฮังเขียวเนี่ยก็อยากได้เหมือนกันนะ ผมไม่อยากเอาเขานะครับเพราะเขาผมไม่ค่อยเล่นเขาเท่าไหร่หลังจากเนี้ย คือเขาอ่อนมาก เกม เกม เกมฮัลโหลเกมเกม มึงแกล้งกูใช่ไหมไอเวนไอห่าเกม โอ้ย กูรู้มึงแล้ว กูยังไม่รู้ลุงยังวะ เอ้ยยังไม่รู้เว้ยโอเคเวจิต้าได้แต่มึง ไอ้สามารถมึงจะมาทำไมไม่ต้องการ เฮ้ย ไปมาติดต่อไปกันเลยนะครับผม ให้ตายสิ เวจิต้าอีกแล้ววะเวจิต้าอีกแล้ว เอ้าฟิวสองรอบติดว่ะไอ้สัส อะไรเนี่ย จะฟิวก็ฟิวแต่ไม่เอาซ้ำสูตรได้ไหมแค่นี้พอ อยากเป็นซ้ำสูตรนะมึง ไม่อยากได้ซ้ำนะ videl ดิ โอ้โหโกคูไคโยเคน โบแจ็คโอเค ยังได้ดียังดีที่ได้โบแจ็คยังดีนะ ยังดีที่เป็นโบแจ็คนะครับผมยังดีนะ ถ้ามึงไม่โผล่มานี่คือร้องไห้แน่ๆแล้วตัวที่เหลือนี่คืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไร ทำไมมันคือ โอ้โห สามัสุมึงนี่นะไม่ไหวเลยนะ แต่ SSR ก็แตกเยอะเหมือนกันนะครับผมให้อภัยได้ SSR แตกเยอะ อ่ะแผ่นเดียวลุงแผ่นเดียวลุงเลยเหรอ โอเค อ่ะเส้นทางแรกนะครับผมกับซามัสุ ไม่ต้องการ I don't want you you know ไม่ต้องการเลย ให้ตายสิ อ่ะวันนี้ก็ได้ฟิเซอร์จากตู้เก่านะผมเพิ่งเปิดได้ อ่ะก็ลุงแล้วแต่ยังไม่ได้ปั้นเลย อันนี้อูฟก็ตู้เก่านะครับผม มีอะไรอีกไหม นี่ไง ลุงสักที โอเคนะครับผม จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับตัวนี้แล้วนะฮะ ไป ปลดลุงได้ถือว่าเก่งนะครับผมตัวนี้ โอ้ยกดผิด อ่ะ เรามาเช็ค SSR กันใหม่นะครับผมเพื่อความแน่ใจนะครับว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่า อ่ะสองตัวนี้ที่เหลือก็คือตันแล้วนะครับหรือก็คือลุงนั่นเองนะฮะ มาโบแจ็ค เรามาอัพนายกันเถอะ นายมีปุ๋ยไหมเนี่ย มีปุ๋ยนี่ ยัดไป ยังดีนะที่ได้โบแจ็ค นึกว่าจะไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้ว โอเค ไอ้โบแจ็คตัวนี้มันมาตู้ไหนวะ มาตู้นี้ป่ะไอ LR โกฮังเขียวอะใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะครับว่าเขามาตู้ไหนแต่เขาเก่งมาก <laughs> คือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะฮะ เป็นการเปิดกาชาที่ <laughs> คำพูดเป็นจริงเฉยเลยว่าไม่อยากได้ซามัสุอยากได้โบแจ็ค <laughs> แม่ง น้ำตาจะไหลนะครับผม งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ